สวัสดีครับ ผมนาย Phanthamit Chmnankul รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองห้าห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แปด คณะเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ทักษะครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
ทักษะที่หนึ่งนะครับ ทักษะด้านเทคโนโลยีและดิจิทัล ใช้เทคโนโลยีเพื่อการสอน เช่น e-learning สื่อ Interactive เอ ไอ เข้าใจการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Google Classroom และ Zoom ครับ สร้างสื่อการสอนดิจิทัล เช่น วิดีโอการสอน อินโฟกราฟิก สอง ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต เปิดรับและพัฒนาพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เรียนรู้เทรนด์ใหม่ๆ เช่น เอ ไอ STEAM Coding ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทัศนคติแห่งการเรียนรู้ สาม ทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา กระตุ้นให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์ไม่ยึดติดกับคำตอบเดียว ใช้การเรียนรู้แบบ Basic Learning ฝึกให้ผู้เรียนตั้งคำถามและหาคำตอบด้วยตัวเอง สี่ ทักษะการสื่อสารและความร่วมมือ สื่อสารได้ดีทั้งการพูด การเขียน และการใช้สื่อออนไลน์ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครู นักเรียน หรือผู้ปกครอง ใช้ทักใช้เทคนิคการสื่อสารให้เหมาะกับช่วงวัยของผู้เรียน ห้า ทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม คิดนอกกรอบเพื่อออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจ ใช้วิธีการสอนที่แปลกใหม่ เช่น Gamification Project Based Learning สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนกล้าคิดและสร้างสรรค์ หก ทักษะด้านอารมณ์และความเข้าใจผู้อื่น เข้าใจและเข้าถึงนักเรียนแต่ละคน มีความอดทนและรับฟังความคิดเห็นของนักเรียน ส่งเสริมบรรยากาศที่เป็นมิตรและไม่กดดันในการเรียน เจ็ด ทักษะด้านการจัดการห้องเรียน วางแผนการสอนอย่างเป็นระบบ ใช้เทคนิคการบริหารจัดการชั้นเรียนเพื่อสร้างวินัยเชิงบวก ปรับรูปแบบการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละกลุ่ม แปด ทักษะด้านการใช้ข้อมูลและการประเมินผล ใช้ข้อมูลนักเรียนมาปรับปรุงการสอน ประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการหลากหลาย ไม่ใช่แค่การสอบ ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล เช่น Google Format Kahoot Learning Analytics เก้า ทักษะด้านความเข้าใจวัฒนธรรมและความแตกต่าง เคารพและเข้าใจความแตกต่างของนักเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ควบคุมและเท่าเทียม บูรณาการมุมมองที่หลากหลายเข้าสู่บทเรียน สิบ ทักษะการเป็นผู้นำและการสร้างแรงบันดาลใจ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน สนับสนุนให้นักเรียนเป็นผู้นำในการเรียนรู้ของตัวเอง สร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้และความกระตือรือร้น ครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่สอนเนื้อหา แต่ต้องช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกอนาคตด้วยครับ